วัน ดีเจอพ่อถือไม้พอระเบิด
ลุยกันต่อไปประกอบให้พอใช้ได้ก่อน ไดสตาร์ทพังครับ นี่คืออะไร
พ่อ ถอดไฟแกมันถอดไฟ
ครับตัวปัญหาสตาร์ทไม่ติดมาหลายวัน งานไปครับ
พ่อก็ เดินมา
ซ่อมเองรื้อเองนักเลงพอ เอาละนะครับพี่น้องวันนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่ติดตามอยู่วันนี้ไม่ได้มาเกี่ยวกับเรื่องนกนะครับ เรื่องนกเรื่องพะเนียดเรื่องเศร้าพักไว้ก่อนนะครับวันนี้ ไปไหนไม่ได้เลยนะครับอาการก็คือ รถนะครับอันนี้เป็น Scoopy i นะครับคือสตาร์ทไม่ติดมาหลายวันแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็ได้ อาศัยอาจารย์ยูนะครับ อาจารย์ YouTube ก็ดูแล้วก็พอที่จะรู้พอที่จะรื้อได้นะครับเมื่อกี้จริงๆรื้อแล้วแหละนะครับรื้อแล้วนะครับปัญหาที่เกิดนะครับก็คือ อาการสตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติดนี่ไม่ใช่ว่า เสียงไดทำงานนะครับไดทำงานแต่ว่าไม่ติดอันนั้นคืออาจจะเป็นอีกอาการหนึ่งแต่เนี่ยก็คือลักษณะ เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บแล้วก็เสียงรีเลย์ทำงานเวลาเรากดสวิตช์กุญแจแต๊กแต๊กแต๊กมันก็จะมีฟืดฟืดแต่เงียบ จะไม่มีเสียงสตาร์ทนะครับ ก็ อาการก่อนหน้านี้ก็คือลักษณะสตาร์ทแล้ว เสียง ไดจะติดมั่งไม่ติดมั่งอย่างเงี้ยครับจะคล้ายๆกัน เราก็เลย สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ถ่านของตัวไดสตาร์ทนะครับอันนี้สันนิษฐานเอาเพราะว่าพวกนี้พวกที่เป็นทุ่นที่เป็น มอเตอร์พวกนี้ส่วนมากจะมีถ่านก็คือลักษณะคล้ายๆกันกับนะฮะ ไอ้ที่ปัญหาที่เจออยู่ที่เนี่ยเหมือนกับพวกลูกหมูพวกสว่านพวกนี้นะครับใช้ถ่านใช้แปรงถ่านนะครับเป็นตัวในการจ่ายไฟเพื่อที่จะทำให้สตาร์ททำงานได้ สงสัยก็เลยค้นแล้วก็ดูใน YouTube นะครับก็โอเค น่าจะมาถูกทางนะครับเพราะว่ารื้อแล้วแหละนะครับรื้อยากนะครับจริงๆจริงๆในการรื้อจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องถอดเฟรมพวกนี้ออกนะครับแต่ว่าที่ถอดเพราะว่าตัวนี้ครับ เมื่อวานน่าจะโดน อะไรสักอย่างหนึ่งกดลงตรงนี้ทำให้เบ้าของไฟท้ายนี่หลุดลงไปเลยครับต้องได้ถอดตัวนี้ออกมาซ่อม พอได้ถอดตัวนี้มันก็ต้องได้รื้อตัวนี้ด้วยเพราะตัวนี้อยู่เป็นชิ้นในนะครับชิ้นใน ก็เลยต้องได้ถอดมาแล้วก็ หลุดนะครับน็อตหลุดทั้ง4ตัวเลยนะครับเป็นปีกที่ยึดน็อตหักนะครับ ก็เลยใช้กาวร้อนผสมกับ ขี้เลื่อยมันกับทำพะเนียดเลยนะครับก็เลยหยอดแล้วก็แก้ไขเข้าไปแล้วแน่นแล้วนะครับดีแล้ว ใช้อีกยาวนานครับแต่จริงๆถ้ารุ่นนี้ถ้าไปที่ร้านก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับเขาไม่ซ่อมให้อยู่แล้ว ก็เลยซ่อมเองก็เลยต้องได้รื้อหมดครับ พอเลือกมาตัวนี้จริงๆก็จะมีตัวนี้นะครับที่เป็นตัว อยู่ด้านนอกตัวนี้ต้องถอดออกก่อนนะครับตัวที่เป็นกรองอากาศนะครับ จะครอบตัวนี้อยู่เพื่อที่จะทำให้ทำงานได้ง่าย อุปกรณ์เราไม่มีครับไม่เป็นช่างแต่ว่าเรามีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ก็ตัดต่อเอาครับพี่น้องดูบล็อก นะครับ ทำเอาเลยนะครับ ต่อเอาเพราะว่าพวกนี้ต้อง ใช้บล็อกนะครับต้องเครื่องมือต้องถึงนิดนึงนะฮะเนี่ยฮะ เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับเพราะว่าถอดแล้วแหละเมื่อกี้ก็คือออกไปซื้ออะไหล่นะครับ เมื่อกี้ออกไปซื้ออะไหล่นะครับ เปิดดูแล้วแล้วก็เห็นสาเหตุมาแล้วนะครับก็เลยไปซื้ออะไหล่อันนี้นะครับเป็นอะไหล่ เป็นชุดแปลงถ่านนะครับชุดถ่านที่ อยู่ในมอเตอร์ตัวนี้นะครับอยู่ในไดสตาร์ทตัวนี้แหละนะครับนี่ครับไปซื้อมาชุดหนึ่ง80 บาทนะครับตัวนี้พี่น้อง80 บาทถ้าซ่อมสำเร็จก็คือถือว่าประหยัดไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไปที่ร้านอย่างน้อยเขาคิดค่ารื้อเนี่ยไม่ต่ำกว่า500อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้า ส่วนมากเขาอาจจะเปลี่ยนไดนะครับส่วนมากช่างจะแนะนำให้เปลี่ยนได แต่นี่เราดูแล้วมันน่าจะเป็นปัญหาที่ตรงนี้เพราะว่า ชิ้นส่วน ไหม้หมดเลยนะครับนี่ครับ พวกสปริงที่อยู่ข้างในนะครับ ไหม้หมดเลยนะครับโอ้มือเหมือนกับมือช่างเลยนะครับ <laughs> เหมือนจริงๆเพราะว่ามันรื้อแล้วมันเปื้อนมากครับดู สกรูน็อตเนื้อเต็มเลยนะครับไม่รู้จะประกอบคืนได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเอามาดูกันครับเดี๋ยวจะถอดตัวนี้ให้พี่น้องดู สำหรับท่านที่ ดูขั้นตอนก่อนหน้านี้ก็แนะนำไปดู กับ YouTube นะครับหลายท่านหลายอาจารย์มีช่างหลายคนลงไว้นะครับแต่ว่าอันนี้คือเราไม่ใช่ช่าง เราทำเองนะครับเรารื้อเอง นี่ครับนี่คือใช้อุปกรณ์ที่เรา โมขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับอันนี้เป็นน็อต จริงเป็นมี เป็นประแจ แบบสามง่ามนะครับเป็นบล็อกแบบสามง่ามซื้อถูกๆตามร้าน20 บาทนี่แหละนะครับเอามาไว้แล้วก็ มาตัดแล้วก็มาต่อกับตัวน็อต ใหญ่นะครับนี่ ตัดต่อเอา อันนี้ก็ตัดต่อกับเหล็กเลยนะครับ เพราะทางนั้นมันยื่นไม่ถึงครับพวกบล็อกเล็กๆเนี่ยใช้ไม่ได้ งานมันจะมีน็อตยึดอยู่2ตัวนะครับ มีน็อตยึดอยู่2ตัว เห็นหรือเปล่าครับเนี่ยมันจะมี น็อตที่เราต้องใช้บล็อกเนี่ย2ตัวตัวนี้จะมีสายกาวติดอยู่ด้วย ปิดสวิตช์กุญแจนะครับตัวนี้คือไม่ได้ปิดทำงาน โอเคครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะมี สายกาวติดอยู่ แค่นี้ก็คือถอดได้แล้วนะครับ อันนี้คือชุดที่เป็นไดสตาร์ทนะครับ นี่เป็นไดสตาร์ทเอามาเอา สายกาวออกนะครับจะมีกาวอยู่สองชุดนะครับแต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร นะครับเอาเป็นว่าเข้าใจว่าเป็นสายกาวเพราะว่าติดกับเครื่องติดกับมอเตอร์นะครับ ติดกับตัวเสื้อของไดสตาร์ท ตัวสายลายหรือว่าสายไฟก็จะเป็นสีแดงนี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นสกรูเราต้องใช้ เป็นสกรูออกนะครับ ร้อนนะครับเพราะเมื่อกี้ ออกไปซื้อถ้าไม่ประกอบแล้วสตาร์ทไม่ติดครับ ก็เลยต้องประกอบเข้าไปแล้วอีกอย่างหนึ่งกันฝุ่นกันอะไรจะไปเข้าใน ตัว ไดสตาร์ทเขานะครับ โอเค นี่คือออกแล้วนะครับ นี่คือตัวนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจะรื้อให้ดูนะครับว่า มีตรงไหนอะไรยังไง เห็นไหมครับ คลิปยาวหน่อยก็ อย่าว่ากันนะครับจะให้พี่น้องได้เห็นกัน สำหรับใครที่ พอที่จะเป็นพอที่จะรื้อได้นะครับ จะมี เป็น สกรูเกลียวละเอียดนะครับตัวนี้2ตัว จริงก็ จับเฉยๆก็ได้แต่นี่เพิ่งไปข้างนอกมามันร้อนนะครับเพราะว่าไดสตาร์ทตัวนี้เขาก็ต้องหมุนตลอดเวลาที่เครื่องติดแล้ว นี่ครับออดดู เห็นไหมครับอันนี้คือตัวที่เป็นทุ่นที่อยู่กับตัวเบ้าของเสื้อนะครับ นี่ครับตัวที่เป็น ที่เจอปัญหาคือตรงนี้นะครับ เนี่ยจะมีถ่านนี่ฮะตรงนี้ แปลงถ่านนี่ฮะตัวนี้คือหมดเลยนะครับข้างนี้นี่หมดเลยจนเนี่ยฮะเหลือแต่ทองแดงอย่างนี้ เนี่ยแต่ข้างนี้เหลืออยู่หน่อยนึงนะครับ นี่ฮะ ตัวปัญหา คิดว่าก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับที่ถือว่าชัดเจน อันนี้จะมีสกรูอยู่2ตัวนะครับเอาคลายสกรูตัวนี้ออก เพราะว่าถ้างั้นเราจะถอดตัว ขาตัวนี้ออกไม่ได้ เพราะว่าตัวที่เขาให้มาทีแรกเข้าใจว่าน่าจะเป็นมาเชื่อมติดนะครับ แต่มาดูแล้วเนี่ยก็คือ ในตัว ชุดแปลงถ่านเขาเลยเนี่ยเขามีมาให้ ก็คือเราต้องเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปเลยตัวนี้จะมีซีลมีบล็อกยางปิดอยู่นะครับกันน้ำกันอะไร นะครับตัวนี้ออกนี่ฮะตัวนี้ต้องเอาออกนะตัวนี้จะเป็นนี่ ตัวนี้นะครับตัวแรกที่มันไหม้นะครับที่เสีย ตัวนี้ มาดูครับตัวนี้จะมีอะไรเขามีอะไรมาให้มั่งนะครับ เราก็จะมีสปริงดันถ่าน2ตัวนะครับแล้วก็มีถ่าน มีสกรูยึดนะครับ2ชุด แต่ตัวที่ถอดเมื่อกี้คือ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้เข้าไปก่อน ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนครั้งแรกเหมือนกันนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าเคยทำนะครับ ไม่ได้เป็นช่างแต่ว่าก็หลายอย่างนะครับพยายามทำเองดูจาก YouTube นี่แหละจากอาจารย์ยูนี่แหละเขามีสอนเยอะแยะมากมาย อันไหนพอทำได้เราก็ทำครับแล้วก็ ถือว่าประหยัดแต่อันไหนที่เสี่ยงเราก็ไม่ทำ เพราะอาจจะเสียเยอะกว่าเดิมนะครับ นี่ คงจะประมาณนี้นะครับ ดูแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ ตัวสปริงก็จะอยู่ด้านในนี่ฮะสปริงก็จะเข้าไปอย่างนี้ โอ้แต่ตอนใส่เนี่ยจะใส่ยากนะครับพี่น้อง น่าจะใส่ยาก เพราะว่าดูแล้วเนี่ย สปริงดันตัวเนี้ย เราจะกดไว้ยังไงนะครับเพื่อที่จะเอา อันนี้เข้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เปลี่ยนฐานเข้าไปก่อนเอาข้างนี้ อันนี้ก็ปิดซะนะครับปิดแล้วก็ทำไปทีละตัว สกรูเขาเอามาให้อยู่แต่ว่าเราก็ใช้ตัวเดิมนะครับตัวที่มากับ ของเขาเลยนะครับอันนี้เป็นของจากศูนย์เลยนะครับ จริงๆก็ ถือว่าสมควรนะครับเพราะว่าใช้งานมานี่น่าจะ เกือบ10 ปีแล้วครับ แปลงถ่านเพิ่งหมดนะครับถือว่าหมดช้านะครับถ้าเป็นพวก สว่านพวกที่เป็น หินเจียลูกหมูพวกนี้จะหมดเร็วครับ พวกนี้จะหมดเร็ว เปลี่ยนอีกข้างหนึ่งก่อนนะครับ อีกข้างหนึ่งเป็น ใช้ไขควงนะครับ ตัวนี้เป็นยึดเป็นขาไขควงนะครับตัวนั้นเป็นขั้วบวกอันนี้ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับ ก็เอาตัวใหม่เข้าไปนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับอันนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นกรณีศึกษาแล้วก็สุ่มเสี่ยงไปด้วยกัน โอเค ตัวนี้น่าสัมผัสน่าจะเป็นด้านนี้นะครับคือเราต้อง ลักษณะอ๋อไม่ใช่แล้วนะครับนี่ต้องเอาขาหลบนะครับต้องเอาขาหลบออก ถ้างั้นติดครับ ต้องหลบครับต้องหลบเพราะว่าถ้างั้นติดทุ่น ต้องให้มาอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นช่างเขาจะรู้แหละนะครับว่าอะไรยังไงเพราะบางทีเราก็ มั่วไปก่อน โอเคน่าจะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ น่าจะไปด้าน ในลักษณะจะอยู่อย่างนี้นะครับ ลักษณะถ้าดูจากหน้าสัมผัสแล้วจะอยู่อย่างนี้ตัวสายไฟจะอยู่อย่างนี้โอเค ท่านเราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็จะดัน เนี่ยตัวนี้จะทำยาก เราไม่รู้วิธี แต่ถ้าช่างเห็นนี่จะรำคาญตาเลยแหละนะครับ แต่ทำไงได้ครับเราไม่ใช่ช่างเราเป็น ช่างจำเป็น ช่างหัวมัน โอเค ต้องหาอะไรดันไว้นะครับ เสียงนกเขาชวาก็ เอาขึ้นไว้อยู่นะครับพี่น้อง เสียงกำลัง นะพอให้ได้ฟังพอให้ได้ลุ้นนะครับทำงานด้วยแต่วันนี้โอ้ตั้งใจว่าจะส่งงานพี่น้อง 2-3 เจ้าเลยนะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าไม่ซ่อมนี่ก็ลำบากครับไปไหนมาไหนนี่ลำบากสตาร์ทเท้านี่สตาร์ทยากครับ ตัวนี้ยากครับตัวนี้ยากเราไม่รู้ เทคนิคของเขาว่าจะต้องยังไง เข้าไปแล้วจะแน่นไหม ได้แล้วหนึ่งข้างนะครับโอ้ อันนี้แหละนะฮะจะยากคือตอนที่ประกอบตรงนี้อาจจะยากนะครับตอนที่จะยัดเข้าทุ่น รู้เลยเพราะว่าเขาไม่มีตัวล็อกสปริงตัวนี้นะครับ จะทำยังไงนะครับ เนี่ยตัวนี้จะประกอบยากนะครับ เนี่ย ต้องหาวิธีดันยังไงเนาะ แล้วตำแหน่งที่มือเราลงนี่ก็ลงยากด้วยนะ จะลองใช้ ครีมช่วย มันต้องดันให้สปริงไปอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งสปริงตัวนี้เวลาใช้งานไปเขาก็จะเป็นตัวดัน ให้ตัวแปรงถ่านเนี่ยตัวฐานเนี่ย เข้ามาชนทุ่นนะครับเข้ามาเบียดกับทุ่น ลองดู โอ้โหอันนี้ละยากครับ ตัวนี้ยากแน่นอน ต้องหาวิธีเอาตัวนี้ให้ได้นะครับ โอเคครับพี่น้องกลัวว่าคลิปจะยาวนะครับนี่คือวิธีที่ ลองทำดูนะครับใช้ ลวดหรือว่าสายไฟเล็กๆนะครับ มาล็อกไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้สปริงเขาไม่ดันออกแต่ก็ต้องระวังนะครับดูเขาก็ยังดันอยู่แต่ว่าเราก็อย่างนี้ถ้าอย่างนี้เราก็ถือว่าเหมือนกับมีตัวช่วยนะครับ เราก็จะประคองเพื่อที่จะเอาทุ่นเข้าได้ง่ายนะครับ พอทุ่นเข้าแน่นอนแหละนะครับมันต้องดันมันต้องอาศัย จังหวะด้วยนะครับดูครับเดี๋ยวยังไงจะ เสร็จแล้วจะให้ดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับพี่น้องแต่ว่าให้รู้ว่า วิธีการที่ตอนเอาเข้าเนี่ยทำยังไงนะครับ โอเคครับพี่น้องอันนี้คือประคองเข้าได้แล้วนะครับแล้วเราก็ เปลี่ยนนะครับทีนี้เราก็ ถอดเอา ตัวลวดที่เราประคองไว้นะครับตอนที่จะเข้านะครับเราต้องมีไขควงหรือว่า เหล็กเล็กๆนะครับเพื่อที่จะประคองดันฐานให้ เขาหลบออกจากทุ่นนะครับเพราะว่าจะมีทุ่นตรงนี้เข้ามาเบียด ค่อยๆเข้านะแล้วก็ ลองดู แล้วพอเข้าไปปุ๊บเราค่อยๆถอดสายไฟที่เราเอาประคองไว้ออกนะครับ นะครับก็ ใส่ ดูรูให้ตรงครับ โอเคครับ แล้วก็ล็อกไว้ก่อนนะครับล็อกไว้ก่อน โอเคนะครับล็อกข้างหนึ่ง ล็อกสองข้างดูก่อนนะครับเราจะลองดูนะครับ เพราะจริงๆเขาต้องลองนะครับ ดูว่าเราก็จะ ได้ลองมันเขา ดูว่าติดไหมนะครับ เดี๋ยวจะลองจากไอ้นี่จริงเลยแล้วกันนะครับพี่น้อง จริงๆเขาจะลองจากไอ้นั่นก็ได้นะครับ ตัวแบตนะครับจากขั้วแบต ตามสูตรเขาก็คือเขาจะลองจากใช้ขั้วแบตนะครับ แต่ว่านี่จะลองจาก นี่เลยนะครับจากตัวเครื่องเขาเลย นี่ครับ ประกอบ ไฟเข้านะครับเอา ขั้วบวกขั้วลบใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อะไรนะครับพี่น้อง อันนี้คือประกอบสายไฟเข้าไป เดี๋ยวลองดูครับ ลองดูว่าจะทำงานไหมนะครับ โอเคนะครับ ยังไงครับพี่น้อง ฟืดเลย โอเคครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวประกอบเข้าไปแน่นๆแล้วคงพี่น้องประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ใส่น็อตใส่สกรูอะไรยึดให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ไม่ได้ลองข้างนอก ลองดู ตอนที่ประกอบเสร็จนะครับ เมื่อกี้ลองดูแล้วก็คือไดทำงานนะครับ ทำงานได้แล้ว แล้วก็ลองดูว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับ โอเค ครับพี่น้องเรียบร้อยผ่านนะครับเหลือแต่ประกอบแล้วก็ เก็บงานครับ ดูกองอยู่เงี้ยไม่รู้จะเอาเข้าไปยังไงนะครับ ทีนี้ปัญหาแล้วแหละนะครับ โอเคขอบคุณมากๆนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง ถือว่าเป็นการแชร์ ประสบการณ์นะครับ ลองทำลองรื้อดูเหมือนกันนะครับ ก็ครั้งแรกไม่ได้เป็นช่างนะครับ แต่ว่า เป็นช่างอยากรู้มากกว่านะครับ ก็เลยลองทำดูโอเค ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าจับมาถูกทางนะครับ ดูถูกทาง เดาถูกทาง เพราะว่าลองดูแล้วชาร์จแบตแล้วมันก็ ไม่หายดูเราเช็คแบตดูเนี่ยก็คือไฟ กระพริบก็ทำงานปกตินะครับ แต่ก็ดังปกติไฟสูงไฟต่ำไฟลดไม่วูบนะครับ ก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ ตัวแบต ปกติเนี่ยแบตเนี่ยจะใช้งานพอมันอ่อนมามันก็จะสตาร์ทลากๆประมาณว่าแต่ไม่ติดแต่ไดทำงาน แต่อาการที่เขาเป็นเนี่ยก็คือก่อนที่จะดับ ก็คือสตาร์ทยากอยู่2วัน สตาร์ทกึกกึกกึกติดมั่งไม่ติดมั่งเหมือนกับแปลงถ่านน่าจะมีปัญหาแล้ว ไปไปมาคือเงียบสนิทเลย แล้วก็ตัว magnetic นะครับตัวรีเลย์นะครับ ตัวรีเลย์เนี่ยก็ลองเช็คดูก็ไม่ขาดไม่เสียนะครับ ก็ยังทำงานพอเปิดมากดสวิตช์ก็ได้ยินเสียงแป๊ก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 ปกติ คือระบบไฟจ่ายมาแต่ว่าเข้าตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ไม่ทำงานเงียบสนิท ก็เลยได้ ศึกษาดูทาง YouTube นะครับ ขอบคุณอาจารย์ยูมากๆนะครับ ที่ให้ความรู้แล้วก็ทำให้เรากล้ารื้อนะครับ ถือว่าประหยัดไปได้เยอะนะครับ ลงทุนไปแค่ 80 บาทนะครับ แปลงถ่าน เปลี่ยนแปลงถ่านไปแต่ว่าเราก็ต้อง อาศัยความเสี่ยงอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็ลองดูครับพี่น้อง โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก็ลุ้นเรื่องนกเรื่องอะไรกันต่อไป แต่คลิปนี้เป็น EP พิเศษแล้วกันนะครับ ที่ให้พี่น้องได้ดูกันมันเป็นอีกหนึ่งปัญหา เพราะว่าถ้างั้น มันก็เป็น พาหนะในการเดินทางนะครับ ที่จะต้องไปซื้อของไปส่งของให้กับพี่น้องชาวนกเราด้วยนะครับ แล้วก็พี่น้องที่ติดตาม แล้วก็ไปส่งลูกส่งอะไรไปโรงเรียนนะครับสำคัญมากนะครับ ก็เลยต้องลองต้องได้รื้อดู จริง ๆ ว่าจะรื้อตั้งนานแล้วก็เสียเวลา เพราะว่าเร่งงานให้ลูกค้าอยู่วันนี้ไม่รู้จะทันไหมนะครับก็รับปากว่าจะส่งวันนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่า เดี๋ยวประกอบเสร็จก็คงจะ ได้ไปลุยงานต่อ โอเคครับ พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ